สำหรับชาวปีชวด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ธาตุน้ำชันษาเป็นเทวดาผู้ชาย มีดวงชะตาคล้ายพระเตมีนะ ถูกนายสารถีเอาใส่รถไปฝังตามคำสั่งพระบิดา ชาวปีชวดนะคะ มีตำนานเล่าว่าเช่นนั้น มีชันษาเป็นเทวดาผู้ชายปกปักรักษา มิ่งขวัญจะอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย ทีนี้ชาวปีชวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณอยู่ในช่วงที่ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ สุขภาพที่มีโอกาสเป็นไปได้ในเรื่องของข้อเข่านะคะ ความเจ็บปวดนะ แล้วก็เรื่องของช่องท้อง ระวังเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ แล้วก็ ด้วยสถานการณ์ชาวปีชวดเป็นคนที่มุ่งมั่น เป็นคนที่ทำอะไรแล้วมีความจริงจังนะ จะต้องทำให้เสร็จ ดังนั้นชาวปีชวดปีนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของงานนะคะ เขาบอกว่าพระอาทิตย์เป็นปาก บางครั้งมักพูดเด็ดขาด พูดแล้วต้องทำให้ได้ตามที่พูด เจรจาเป็นที่ชอบใจของผู้ใหญ่และนักบวชนะคะ เจ้าหนูอสิกะตัวนี้นะ อยู่กับองค์พระพิฆเนศดั่งภาพเป็น เป็นพลังงานที่ชอบการเรียนรู้ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่ มีพระจันทร์และพระพุธเป็นมือ ความรู้ที่เราศึกษาจากการขยันหมั่นเพียร มักเจอปัญหาและอุปสรรค เขาว่าเช่นนั้นแล ส่วนพฤหัสเป็นที่นั่ง ให้ระวังเรื่องกามอารมณ์ ควบคุมให้ดีเรื่องกามอารมณ์ เพราะอาจจะเดือดร้อนเพราะเรื่องกามอารมณ์ได้ ส่วนพระอังคารเป็นใจ จะเป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นพอสมควร คบคนเช่นใดมักคล้อยตามนะ ให้เลือกคบมิตรที่ดี คบคนที่ดี ถ้าคบคนร้ายก็จะร้ายตามเช่นกัน ส่วนพระศุกร์พระเสาร์เป็นเท้า จริงๆแล้วชอบเดินทางนะ อาจจะเดินทางทำบุญหรือชอบท่องเที่ยวก็เป็นไปได้ เกณฑ์อายุที่มีเคราะห์นะคะ ก็คืออยู่ในช่วง สิบ ปี สิบสอง ปี สิบสาม ปี สิบห้า ปี และ สามสิบเจ็ด ห้าสิบสอง ปี เพื่อนๆท่านใดที่มีเกณฑ์ประสบเคราะห์ร้าย ให้ระวัง แต่ถ้าอายุ เกิน ห้าสิบสอง ปีไปแล้ว แสดงว่า สิ่งที่จะเข้ามากระทบหรือเคราะห์ร้ายต่างๆนั้น จะเบาบางลงนะคะ ดังนั้นใครที่เกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อายุเลย ห้าสิบสอง ปีไปแล้ว ปีชวด ถือว่าเป็นปีนักษัตริย์ที่ดี จะเกิดโชคลาภส่งผล จะได้สิ่งของ ที่เราคาดหวังนะ มีเกณฑ์อย่างเดียวคืออาจจะได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่เท่านั้นนะคะ ก็ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ทุกท่านเนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องสำหรับดวงชะตาประจำปีเกิดของปีชวดนะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นคนเกิดปีฉลูต่อไป ชอบก็กดไลค์ กดถูกใจ กดแชร์ช่องของแม่หมอด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ